เอฟ อี สิบหก สามสิบห้า เอฟ สองจุดแปด จี เอ็ม Mark ทู มันเป็นเลนส์ Ultra Wide ที่ครอบคลุมทางยาวโฟกัสที่กว้างมาก ๆ ที่ระยะ สิบหก มิลนะครับ มันจะถ่ายแบบเก็บท้องฟ้ากว้างๆ ถ่ายเก็บตึกกว้างๆ ทั้งตึกได้อย่างเงี้ย แล้วคุณก็สามารถจะบิดซูมมาที่ สามสิบห้า มิล เพื่อถ่าย portrait ได้ และด้วยความที่มันมี เอฟ สองจุดแปด เนี่ยแหละ คุณสามารถจะถ่าย portrait เบลอหลังได้เลยแบบนี้ เวลาที่คุณเข้าไปในร้านกาแฟที่มันเล็กๆ ถ้าคุณพกเลนส์ตัวนี้ไปตัวเดียวนะ มันถ่ายจบได้เลยนะฮะ คุณถ่ายหน้าร้านกาแฟด้วย สิบหก มิล คุณถ่ายบรรยากาศในร้านด้วย สิบหก มิล คุณถ่าย portrait เพื่อนร่วมทริปด้วย สามสิบห้า มิล คุณถ่ายเจาะเข้าไปที่แก้วกาแฟด้วยระยะ สามสิบห้า มิล เลนส์นี้มันครบจบในตัวเดียวจริงๆนะครับ โดยเฉพาะการมาเที่ยวในเมืองแบบนี้ อย่างตอนนี้ผมอยู่ในเมืองโอซาก้าเนี่ย ถ้าถามว่าเลนส์ตัวไหนที่เหมาะกับการถ่ายบรรยากาศในเมือง ผมมองว่า สิบหก สามสิบห้า เอฟ สองจุดแปด มันก็เหมาะนะครับ บิดที่ สิบหก แล้วถ่ายกว้างๆ ถ่ายเก็บท้องฟ้าอะไรเงี้ยเปลี่ยนท้องฟ้าแบบนี้ไหมสวยนะ ถ่ายให้ดูเลย ติดเข้ากับ Alpha เซเว่น ซี Mark ทู แบบนี้นะฮะ แล้วตัวเลนส์เนี่ยน้ำหนักมันเบาครับ เวอร์ชันสองนี่มันเบากว่าเวอร์ชันหนึ่งเยอะมาก มันเหมาะจะเป็นเลนส์เที่ยวมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายสะพานตรงนู้นนะ ฝั่งนี้นะ บิดไปที่ สิบหก มิล กลางแจ้งแบบนี้นะฮะ เปิด เอฟ แปด ถ่ายชัดลึกเลย speed shutter หนึ่งต่อสองร้อย นะครับ นี่ มันออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ กว้างโคตรๆหรือถ่ายเก็บเมืองฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะ เก็บเมืองนะ ขอรถสักคัน ได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะฮะ เก็บท้องฟ้า เก็บบรรยากาศ เก็บเมือง เล่าเรื่อง หรือถ่ายแนวตั้ง คุณดูความแบบความกว้างมาเลยนะ อันนี้ สิบหก นะ ผมต้องขอรถสักคันวิ่งมาสักหน่อย นี่ครับ ถ่ายภาพแนวตั้งได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ เห็นป่ะ มันถ่ายภาพบรรยากาศได้ดีมากๆเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ความที่มันเป็นเลนส์ ultra wide ระดับ สิบหก เนี่ย คุณสามารถจะถ่าย vlog เซลฟี่ได้เลยนะ คุณก็จับคู่กับไมค์ shotgun อี ซี เอ็ม บี วัน เอ็ม หรือ อี ซี เอ็ม บี สิบ ตัวเล็กหน่อย หรือว่าเป็น อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู สาม เป็นไมค์ wireless สองพิธีกรไร้สายที่ผมกำลังใช้อยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ แล้วคุณก็เสียบเข้าไปโดยไม่ต้องเสียบสาย แล้วก็บิดไปที่ สิบหก แล้วก็บิดไปที่โหมดวิดีโอ เปิดค่า speed shutter หนึ่งต่อห้าสิบ แล้วคุณก็ถ่าย vlog เลย แล้วผมก็เปิดกันสั่น Active ภาพที่ได้มันจะได้กว้างประมาณนี้ครับ บิดที่ สิบหก และเวลาที่เดินนะฮะ มันก็จะมีความนิ่งประมาณหนึ่งนะ ถ่ายเป็น vlog เซลฟี่ แล้วเล่าเรื่องรอบๆตัวเราได้สบายๆครับ เพราะมันกว้างพอที่จะเล่าได้ฮะ ถ้าคุณเกิดอยากจะถ่าย close up เล่าเรื่องนู่นนี่นั่น บิดไปที่ สามสิบห้า ไง แบบนี้ ปุ๊บ นี่เป็นสถานีรถไฟที่เราขึ้นมานะฮะ นี่มีรถสีแดง นี่บิดที่ สามสิบห้า นะฮะ มันจะมีความเป็นแบบ wide normal นะฮะ เห็นไหม ความ wide normal ของมันเนี่ย พอมันมาติดกับกล้องถ่ายวิดีโอแบบนี้แล้วนะฮะ มันจะกลายเป็นภาพเหมือน normal เพราะวิดีโอมันเป็นอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า มันจะ crop บน crop ล่าง ไอ้ความกว้างที่เป็น ultra wide มันจะลดลง แล้วเราเปิดกระแส active ด้วยมันก็ crop ลงเข้าไปอีกหน่อย มันก็จะเกิดเป็นความ normal ขึ้นมาที่ทางยาวโฟกัส สามสิบห้าสำหรับงานวิดีโอ อันนี้คือ เอฟ อี สิบหก สามสิบห้า เอฟ สองจุดแปด G Mark ทู เลนส์ที่ครบจบทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ vlog ครับ